สเปนนับเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้าไปปักหลักเหนือแผ่นดินอเมริกา โคลัมบัสได้เดินทางกลับไปสำรวจแผ่นดินที่เขาค้นพบอีก 3 ครั้ง แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะในการสำรวจทุกครั้ง เขากลับไม่ได้พบกับข่านผู้ยิ่งใหญ่ชาวคาเท หรือแม้แต่ทรัพย์สมบัติใดๆ ความผิดหวังของโคลัมบัสก็คือความผิดหวังของสเปนเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสเปนว่าจ้างนักสำรวจชาวอิตาลีอีกคน คืออเมริโก เวสปุชชี ให้ทำการสำรวจแผ่นดินที่โคลัมบัสค้นพบ อเมริโกกลับประกาศว่าที่แห่งนี้คือโลกใหม่ไม่ใช่อินเดียหรือเอเชียอย่างที่เข้าใจ โคลัมบัสนำชาวสเปน 1,500 คนไปกับเขาในการออกสำรวจเมื่อปีคริสตศักราช 1493 ซึ่งเป็นการสำรวจครั้งที่ 2 ของเขา และปล่อยให้ชาวสเปนจำนวนดังกล่าวเข้าไปตั้งถิ่นฐานอย่างฮิสปานิโอนา และการตั้งรกรากคราวนี้เองที่ส่งผลให้เวลาต่อมา ชาวสเปนสามารถเข้ายึดครองเกาะต่างๆ ในแถบทะเลแคริบเบียนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สเปนยังให้ความสนใจมุ่งเข้าไปสำรวจอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ในระยะแรกสเปนไม่ให้ความสนใจต่ออเมริกาเหนือสักเท่าไหร่ ทั้งนี้เพราะเชื่อว่าเขตอเมริกาเหนือมีทองคำน้อย อาณานิคมที่ชาวสเปนเข้าไปตั้งมั่นในหมู่เกาะเวสต์อินดีส อาทิเปอร์โตริโก ตั้งในปีคริสตศักราช 1508 จาเมกาในปี 1509 ถึง 1510 หรือคิวบาในปี 1511 ถึง 1515 ปรากฏว่าในระหว่างการออกสำรวจและตั้งอาณานิคมอย่างต่อเนื่องนี่เอง ในปีคริสตศักราช 1513 ข้าหลวงสเปนแห่งเปอร์โตริโก อีกหนึ่งอาณานิคมของสเปนในอเมริกากลาง ฮวน ปองเดลีออง ได้ฟังคำบอกเล่าของชาวอินเดียนในเรื่องของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ โดยเรื่องเล่าของอินเดียนในครั้งนั้นมีว่าหากใครได้ดื่มน้ำจากน้ำพุแห่งนี้ จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บและมีชีวิตนิรันดร์ และยังบอกอีกว่า ผู้อินเดียนที่อยู่ใกล้กับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั้น มีเครื่องประดับเป็นทองคำมากมาย เชื่อกันว่าเดลีอองสนใจเรื่องทองคำมากกว่าเรื่องความวิเศษของน้ำพุ เขาตัดสินใจนำเรือจากเปอร์โตริโกขึ้นเหนือเพื่อไปยังจุดที่ชาวอินเดียนบอกเขา ถึงกลางเดือนมีนาคมปี 1513 เรือของเดลีอองก็เข้าเทียบคาบสมุทรใหญ่ และเขาก็ตั้งชื่อคาบสมุทรแห่งนี้ว่าฟลอริดา การเดินทางครั้งนั้นเขาไม่ประสบความสำเร็จ คือเขาไม่พบกับน้ำพุศักดิ์สิทธิ์และไม่ได้ทองคำอย่างที่หวัง กระนั้นเขาก็ถูกนับว่าเป็นชาวสเปนคนแรกที่มาถึงฟลอริดา ซึ่งเป็นแผ่นดินใหญ่ของอเมริกา และที่สำคัญก็คือ มีการอ้างยึดครองให้ฟลอริดาเป็นของสเปนนับตั้งแต่นั้น ในปีเดียวกันนั่นเอง ก็มีนักเผชิญโชคชาวสเปนอีกคนหนึ่งที่เดินทางมายังทวีปอเมริกา เขาคนนั้นก็คือวัสโก เดอบันบัว ว่ากันว่าบันบัวขึ้นบกครั้งแรกที่ปานามาในอเมริกากลาง เขาเข้าไปผูกมิตรกับชาวอินเดียน และในเวลานั้นเขาได้ยินชาวอินเดียนพูดกันถึงท้องน้ำกว้างใหญ่ว่าอยู่ทางตะวันตกของปานามา เขาคิดว่าท้องน้ำขนาดใหญ่ที่เขาได้ยินมานั้น น่าจะเป็นทางที่สามารถนำเขาไปสู่เอเชียได้ บันบัวพร้อมอินเดียนจึงเดินทางข้ามบริเวณคอคอดปานามาโดยมุ่งไปทางใต้ แล้วเขาก็ได้พบกับท้องน้ำอันกว้างใหญ่ทางตะวันตก ซึ่งท้องน้ำแห่งนี้ยังไม่เคยมีคนขาวคนใดเคยพบมาก่อน บันบัวเรียกท้องน้ำแห่งนี้ว่าทะเลใต้ หรือในเวลาต่อมาเรียกว่ามหาสมุทรแปซิฟิก บันบัวได้ประกาศว่า ทะเลใต้และปานามาเป็นของสเปน การเดินทางของบันบัวยังไม่จบสิ้น เพราะในเวลาต่อมาพวกอินเดียนได้ชักชวนให้เขาเดินทางลงใต้ไปเรื่อยๆ โดยบอกให้เขาได้รู้ว่าดินแดนทางใต้นั้นเรียกขานกันว่าดินแดนแห่งทองคำ ดินแดนแห่งนี้ปัจจุบันก็คือเปรูของอินคานั่นเอง และปรากฏว่าเขาไปไม่ถึงด้วยเหตุเพราะเขาถูกฆ่าในระหว่างการเดินทางในครั้งนั้น การค้นพบมหาสมุทรแปซิฟิกของบันบัวกลายเป็นหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่าแผ่นดินที่ชาวสเปนค้นพบนี้แท้จริงคือโลกใหม่ และยังมีมหาสมุทรใหญ่ขวางกั้นอยู่อีก หากว่าจะเดินทางไปยังเอเชีย สเปนผิดหวังที่แท้จริงแล้วโคลัมบัสไม่สามารถถึงโลกตะวันออกได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ความหวังที่คิดเอาไว้ว่า ดินแดนส่วนหนึ่งของโลกตะวันออกจะต้องตกอยู่ภายใต้การครอบครองของสเปนตามสนธิสัญญาทอเดซิลลาสและด้วยความผิดหวังเช่นนี้เอง ที่ทำให้ในปีคริสตศักราช 1519 กษัตริย์สเปนในขณะนั้นก็คือพระเจ้าชาร์ลที่ 1ทรงตั้งความหวังใหม่ และต่อไปว่าหากแม้มีมหาสมุทรขวางกั้นอยู่ เราก็จะต้องไปให้ถึงมันให้ได้ และแม้ว่าโปรตุเกสจะเดินทางไปทั่วเอเชียก่อนแล้วก็ตาม แต่สเปนก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครองด้วยเช่นกัน พระองค์ทรงคิดเอาไว้ว่า ไปช้าดีกว่าไม่ได้ไปเลย ดังนั้นพระองค์จึงได้มอบหมายให้นักเดินเรือในราชสำนักของพระองค์ นามว่าเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลน ให้ออกเดินเรือสำรวจ เพื่อหาเส้นทางมุ่งสู่มหาสมุทรแปซิฟิกที่อาจผ่านไปยังทวีปเอเชียได้ แมกเจลแลนถือโอกาสนี้เข้าเฝ้าและเสนอแผนการที่จะค้นหาเส้นทางลัดไปยังทวีปเอเชีย โดยเส้นทางที่เขาเสนอนั้นจะต้องอ้อมทางใต้ของโลกใหม่ แล้วจึงจะนำเรือตัดมหาสมุทรแปซิฟิก ตรงไปยังเอเชีย ต่อกษัตริย์ชาร์ลที่ 1แห่งสเปน โดยเขาคาดการณ์ว่าเมื่อเดินทางอ้อมใต้โลกใหม่ไปแล้ว เขาก็จะสามารถเดินทางไปถึงหมู่เกาะเครื่องเทศ ได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แผนการเดินทางของเขากลับได้รับความสนใจจากกษัตริย์สเปน กษัตริย์ชาร์ลที่ 1ได้มอบเรือจำนวน 5 ลำให้อยู่ภายใต้คำสั่งของเขา แมกเจลแลน ออกเดินทางจากสเปนในวันที่ 10 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1519 โดยที่รัฐบาลสเปนไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่นัก เนื่องจากพื้นเพสัญชาติของเขาเป็นชาวโปรตุเกส ด้วยเหตุนี้จึงป้องกันด้วยการสับเปลี่ยนให้ลูกเรือบนเรือที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาให้เป็นชาวสเปนเกือบทั้งหมด แม้ว่าเขาจะจัดคนประมาณ 270 คนก่อนออกเดินทางไว้แล้ว เส้นทางเดินเรือของแมกเจลแลนนับเป็นเส้นทางที่เสี่ยงภัยที่สุด โดยการผ่านช่องแคบทางใต้สุดของทวีปอเมริกา ในเวลาต่อมาช่องแคบที่เขานำกองเรือผ่านนี้ถูกตั้งชื่อเรียกว่าช่องแคบแมกเจลแลน เมื่อผ่านมาได้แล้ว เขาก็ตีวงขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ เดินทางข้ามมหาสมุทรประมาณ 100 วัน กระทั่งถึงเกาะกวม แล้วจึงพบหมู่เกาะที่เรียกว่าหมู่เกาะตะวันตก เขาจึงอ้างสิทธิ์ของสเปนในหมู่เกาะแห่งนั้นทันที ต่อมาเขาเดินทางไปเกาะเซบู สถานที่ที่เขาก็ถูกฆ่าตายโดยชาวพื้นเมือง เกาะแห่งนี้ตกเป็นของสเปน ซึ่งในเวลาต่อมาเปลี่ยนนามเป็นฟิลิปปินส์ตามพระนามของพระโอรสของพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่ง แม้เขาจะตาย แต่การเดินเรือครั้งนั้นยังดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงหมู่เกาะเครื่องเทศ หรือหมู่เกาะโมลุกะ แม้จะเหลือเรืออยู่เพียงลำเดียว แต่ลูกเรือของเขาก็เดินทางต่อวนไปอ้อมแหลมกูดโฮปกระทั่งกลับถึงสเปนในปีคริสตศักราช 1522 และขบวนเรือที่นำโดยแมกเจลแลนนี่เองได้รับการบันทึกว่าเป็นคณะที่เดินทางรอบโลกแท้จริง เป็นขบวนแรกในประวัติศาสตร์ ดังนั้นในระยะแรกของยุคล่าอาณานิคม สเปนดูเหมือนจะโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการแสวงหาดินแดนใหม่เพื่อความมั่งคั่งของตัวเอง กษัตริย์ของสเปนจำต้องเข้าครอบครองบรรดาหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน และตั้งเป้าหมายใหม่ในการรุกราน คือแทนที่จะแสวงหาเครื่องเทศ พวกเขาเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ คือการหาทองคำ แล้วพวกเขาก็ประสบความสำเร็จเมื่อสามารถกอบโกยและขนสมบัติ อันเป็นทองคำจากโลกใหม่กลับมาแปลสภาพความมั่งคั่ง โดยการนำทองมาซื้อเครื่องเทศจากโปรตุเกสแทน ว่ากันว่าทองคำได้กลายเป็นสิ่งล่อใจที่ทำให้สเปนมุ่งสำรวจและยึดครองดินแดนในโลกใหม่ หลังจากที่พวกเขาพบแหล่งทองคำแหล่งแรกที่หมู่เกาะฮิสปานิโอลาหรือเกาะเฮติ และต่อมาก็ไปพบที่คิวบาอีก แล้วก็ที่เปอร์โตริโก ในระยะแรกที่สเปนขึ้นฝั่งแถบแคริบเบียน ชนพื้นเมืองดูเหมือนจะให้การต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี แต่หลังจากเขาประกาศเขตอาณานิคม และเริ่มเข้ามาหาทองคำ การบีบบังคับชนพื้นเมืองมาเป็นชนชั้นแรงงานก็เกิดขึ้นอย่างทารุณและโหดร้าย ดังจะเห็นได้ว่าในช่วงต่อมาเกิดความอดอยาก ไข้ทรพิษ และการใช้แรงงานชนพื้นเมืองอย่างทารุณ ทำให้ชาวเผ่าบนเกาะเฮติต้องเสียชีวิตลงเป็นจำนวนมาก ในเวลาต่อมา มีข้อมูลว่าเมื่อโคลัมบัสเดินทางมาถึงเฮติเมื่อปีคริสตศักราช 1493 พลเมืองพื้นเมืองประมาณ 100,000 คน แต่เมื่อมาถึงปี 1570 ประชากรเฮติเหลืออยู่เพียง 300 คน ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานอย่างมาก จึงเกิดการส่งทาสจากเกาะบาฮามาสและจากแอฟริกา จากกิเนียเข้ามาใช้แรงงานทดแทน ในเวลาต่อมาเมื่อเหมืองทองในแถบแคริบเบียนเริ่มให้ผลประโยชน์ไม่คุ้มค่า ชาวสเปนจึงเริ่มอพยพโยกย้ายไปยังเม็กซิโกและเปรูเพื่อแสวงหาแหล่งทองคำใหม่ ส่วนพวกที่เหลืออยู่ในหมู่เกาะแคริบเบียนก็เปลี่ยนอาชีพมาทำปศุสัตว์โดยใช้แรงงานทาสแทน การรุกคืบเข้าไปในแผ่นดินใหญ่ส่วนที่เป็นเม็กซิโกและเปรูนั้น เริ่มต้นมาจากก่อนที่การทำทองและแสวงหาทองคำจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของสเปนนั้น มีการสำรวจแผ่นดินโลกใหม่อย่างกว้างขวาง และในการแสวงหาครั้งนั้นเองที่นำความสูญเสียมาให้กับโลกอย่างที่ต้องจดจำและกล่าวถึงกัน นั่นก็คือ การเข้าไปยังเม็กซิโกของเฮอร์นัน เฟอร์นันโด คอร์เตส เฮอร์นัน เฟอร์นันโด คอร์เตส นำเรือไปถึงฝั่งทวีปใหม่ ตรงบริเวณเม็กซิโกในปัจจุบันในปีคริสตศักราช 1519 หลังจากมาถึงเขาก็ได้ตั้งถิ่นฐานลงที่นั่น ก่อนที่จะเดินทางมายังแผ่นดินตรงนี้ คอร์เตส ซึ่งในเวลานั้นเป็นนักแสวงโชคในโลกใหม่กำลังปักหลักและแสวงหาทองคำอยู่ในคิวบา แต่เนื่องจากว่าเขาได้ยินข่าวล่ำลือว่าเม็กซิโกมีทองคำอยู่มหาศาล อีกทั้งผู้คนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเป็นชาวพื้นเมืองที่มีอัธยาศัยดี ที่สำคัญก็คือร่ำรวยอย่างมหาศาลทำให้เขาเกิดความสนใจ และต้องการที่จะเดินทางไปแสวงโชค เมื่อสบโอกาสคอร์เตสก็ได้รวบรวมกำลังคนจำนวนหนึ่งจากคิวบา มุ่งตรงไปยังเม็กซิโก ชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในแถบเม็กซิโกนั้นก็คือชาวแฮตแท็ก ว่ากันว่าชาวแอตแท็กเป็นชนที่มีอารยธรรมสูงส่ง ดังจะเห็นได้จากสภาพบ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรือง มีวัดและพระราชวังที่สวยงาม รวมไปถึงการสร้างสรรค์ทางศิลปะอย่างยอดเยี่ยม แม้พวกสเปนจะเคยปล้นและทำลายทรัพย์สินต่างๆในหมู่เกาะแคริบเบียนตามความพอใจของตน แต่ในเม็กซิโกนั้นไม่เป็นเหมือนอย่างที่เคยพบ เมื่อคอร์เตสเดินทางมาถึงเขาก็ออกสำรวจและพบว่าแผ่นดินแห่งนี้มีความมั่งคั่งอยู่อย่างมาก โดยเฉพาะทรัพย์สินเงินทองของชาวแอตแท็กทำให้เขาเกิดความคิดที่จะเข้ายึดครองสมบัติที่มีอยู่ทั้งหมด และได้เริ่มวางแผนที่จะเข้ายึดทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นให้ได้มากที่สุด แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำตามแผน เพราะพระเจ้ามอนเตชูมา ผู้ครองอาณาจักรแอตแท็กได้ส่งของกำนัลอันมีค่ามากมายมาเสียก่อน ของกำนัลเหล่านั้นมีเสื้อผ้าที่สวยงาม และผงแร่ทองคำ สัตว์ที่ทำด้วยทองหลายชิ้น ทั้งจานทองคำที่ใหญ่โตเท่ากับล้อเกวียน ว่ากันว่าของเหล่านี้ใช้พวกทาสชาวอินเดียนขนมาให้ถึง 100 คน การที่พระเจ้ามอนเตชูมาส่งของกำนัลมาเช่นนี้ ก็เพื่อขอทำพันธไมตรีกับคอร์เตสไว้ก่อนมิให้เขายกกำลังเข้าโจมตีนครแอตแทก เพราะคนอินเดียแดงพื้นเมืองเคยเห็นอิทธิพลของพวกฝรั่งที่มาก่อนหน้าว่ามีความสามารถในการโจมตีแย่งชิงฆ่าชาวพื้นเมืองอย่างรุนแรงเพียงไร คอร์เตสเมื่อได้รับเครื่องบรรณาการอันมีค่ามากมายเช่นนั้น ก็เกิดความโลภขึ้นมาทันที เขาตัดสินใจที่จะเป็นใหญ่ครอบครองพวกอินเดียแดงทั้งหมด และเข้าปล้นสะดมเอาทองจากพวกนี้มาเป็นของตนเสียให้สิ้น และเพื่อเป็นการแน่ใจว่าคนที่ร่วมเดินทางมากับเขาจะไม่หนีกลับไปสเปนเสียก่อน เขาจึงเผาเรือที่นำมาทุกลำ หลังจากได้จัดกำลังพลพร้อมแล้ว คอร์เตสก็เริ่มทำสงครามกับพวกอินเดียนอย่างรุนแรงหลายครั้งหลายครา ในที่สุดก็ตีเอาเมืองหลวงของกษัตริย์มอนเตซูมาได้ เขาลงคำสั่งประหารชีวิตกษัตริย์ แล้วตั้งตัวเองขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทน เมื่อเริ่มปราบปรามชาวแอตแทกนั้น คอร์เตสก็ได้พบว่าชาวแอตแทกมีการรวมตัวกันอย่างดี และสามารถต่อต้านการรุกรานของสเปน อย่างไรก็ตามพวกแอตแทกก็มีข้อเสียเปรียบอยู่ นั่นคือพวกเขาขาดอาวุธและเครื่องใช้ที่ทำด้วยเหล็ก ทั้งยังขาดม้าและสัตว์พาหนะ อีกทั้งผู้ปกครองของพวกเขาก็มีเพียงแค่พวกพระที่ใช้อำนาจกดขี่ และที่สำคัญก็ยังมีความขัดแย้งกันเองระหว่างชนเผ่าต่างๆ คอร์เตสปราบปรามพวกแอตแทกด้วยการใช้ปืนใหญ่ และใช้ยุทธวิธีในการให้พวกแอตแทกต่อต้านกันเอง ต่อมาเขาก็ประสบความสำเร็จในการโค่นล้มกษัตริย์ และได้ทำลายเมืองหลวงของแอตแทก ปีคริสตศักราช 1521 กรุงเตนอตติลันก็ถูกพิชิตโดยกองทัพพันธมิตรระหว่างสเปน และตัตคาเทก ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของแอตแทก การที่สเปนยึดเมืองหลวงของจักรวรรดิแอตแทกได้นั้น เป็นจุดเริ่มต้นยุคล่าอาณานิคมที่นานเกือบ 300 ปีของเม็กซิโก ในฐานะนิวสเปน อย่างไรก็ตามกว่าสเปนจะยึดดินแดนเม็กซิโกได้ทั้งหมด ก็ยังต้องใช้เวลาอีก 2 ศตวรรษ หลังจากการตีกรุงเตนอตติลันได้ เนื่องจากต้องสู้รบกับชนพื้นเมืองกลุ่มอื่นๆ ที่ยังคงก่อการจลาจลและโจมตีดินแดนของสเปนอยู่ หลังจากทำลายเมืองหลวงของแอตแทกแล้ว คอร์เตสก็ได้สร้างเมืองใหม่ในที่เดิม ซึ่งต่อมาก็คือนครเม็กซิโกซิตี้ นับว่าคอร์เตสได้ช่วยทำให้โลกนี้ขยายวงกว้างออกไปได้มากผู้หนึ่ง พร้อมกับโลกก็จารึกว่าเขาคือนักสำรวจและนักแสวงโชคที่โหดร้ายทารุณคนหนึ่งของโลกเช่นกัน กล่าวได้ว่านับจากปีคริสตศักราช 1519 เป็นต้นมา ชาวสเปนก็เริ่มเข้าประกอบโกยทองคำเงินและของมีค่าจากเม็กซิโก และหมู่เกาะในแคริบเบียนอย่างคึกคัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จของคอร์เตสที่มีต่อเม็กซิโกก็ยิ่งทำให้บรรดานักแสวงโชค ต่างเดินทางมาเพื่อแสวงหาความร่ำรวยกันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ยังมีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาเพื่อความร่ำรวย หลังจากเห็นคอร์เตสทำสำเร็จมาแล้ว บุคคลกลุ่มนี้นำโดยคาเบซาเดวากา เขานำคนออกเดินมุ่งหน้าขึ้นทางตอนเหนือจากเม็กซิโก ซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน โดยเป้าหมายของเขาก็เพื่อค้นหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์และทองคำใน7นครแห่งซิโบลา แต่ครั้งนี้ในปีคริสตศักราช 1528 เดวากาได้นำเรือออกจากคิวบาเพื่อมุ่งขึ้นบกที่เม็กซิโก หากแต่พวกเขาหลงทางจำต้องมาขึ้นบกที่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ ที่ปัจจุบันคือเท็กซัส ปรากฏว่าคณะของเดวากาถูกชาวอินเดียนจับตัวเอาไว้ แต่ในช่วงที่ถูกคุมขังนั้น เดวากากับพวกอีก3คนสามารถหลบหนีออกมาได้ พวกเขาตัดสินใจเดินทางกลับเม็กซิโก ซึ่งทั้ง4คนต้องเดินทางผ่านที่ราบกว้างใหญ่ ซึ่งปัจจุบันก็คือเท็กซัส นิวเม็กซิโก และอาริโซนา พวกเขามุ่งลงใต้ไปเรื่อยๆ และมาถึงเม็กซิโกในปีคริสตศักราช 1536 ผลของการเดินทางครั้งนี้ พวกเขาไม่พบทองคำไม่เจอน้ำพุ หากแต่ได้ชื่อว่าเป็นคนผิวขาวกลุ่มแรกที่เดินทางข้ามเท็กซัสและดินแดนตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา แท้จริงแล้วการเข้าครอบครองอเมริกาใต้ของสเปนยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้ หากแต่ยังมีเรื่องราวของนักผจญภัยที่โหดเหี้ยมอีกผู้หนึ่ง นั่นก็คือฟรานซิสโก ปิซาโร ว่ากันว่าเขาผู้นี้เป็นคนที่โหดเหี้ยมและน่ารังเกียจที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะเขาคือผู้รุกรานดินแดนของชาวอินคา ซึ่งตั้งเมืองของตนเองอยู่ทางใต้ของคอคอดปานามา ในปีคริสตศักราช 1533 ฟรานซิสโก ปิซาโร ซึ่งเป็นเพื่อนกับบันบัว ได้ข่าวว่าในแผ่นดินส่วนลึกลงไปที่มีชนพื้นเมือง ซึ่งเรียกว่าชาวอินคานั้น มีเงินและทองคำอยู่มากมาย ในบริเวณดินแดนที่เรียกกันว่าจักรวรรดิอินคาแห่งนั้น ฟรานซิสโก ปิซาโร เมื่อรู้ดังนั้นก็คิดถึงผลงานของคอร์เตสที่ได้เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว กับการเข้าลุกล้ำอาณาจักรของพวกแอตแทก เขาจึงรวบรวมผู้คนเดินทางไปยังจักรวรรดิแห่งนั้น ดินแดนของพวกอินคาเริ่มจากที่ราบสูงแอนดิส คือจากเอกวาดอร์มาถึงเปรูและบริเวณในปัจจุบัน เมื่อปิซาโรมาถึงเขาก็พบว่าจักรวรรดิอินคาแห่งนี้มีความแตกแยกภายในไม่ต่างจากแอตแทก ดังนั้นเขาจึงพยายามเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์จากความแตกแยกภายในนั้นในระยะแรก ในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มใช้อาวุธเข้าปราบปรามพวกอินคา และเข้าจับกลุ่มตัวผู้ครองจักรวรรดิแล้วนำตัวมาเรียกค่าไถ่ในราคาที่แพงแสนแพง ซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้เพราะชาวอินคาได้นำทองคำและเงินจำนวนหลายตันที่ชาวอินคารวบรวมมาจากทุกส่วนของเปรูมอบให้กับเขา โดยหวังจะได้ตัวผู้นำกลับคืนไป แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาได้รับสมบัติเหล่านั้นแล้ว เขาก็ได้จัดการแขวนคอกษัตริย์ของชาวอินคานั้นทันที ต่อจากนั้นก็เริ่มปล้นและเข้าทำลายนครหลวงของชาวอินคาที่ชื่อคัสโก และเข้ายึดครองอาณาจักรอินคาในที่สุด ในช่วงเวลาเพียง 15 ปี อาณาจักรแอซเท็กและอินคาก็ตกเป็นของสเปน และทำให้สเปนสามารถครอบครองบริเวณที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดช่วงหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้ ทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลจากอาณานิคมทั้งสอง ถูกขนไปสเปน ราชสำนักสเปนมั่งคั่งจากทรัพย์สมบัติที่ยึดจากเม็กซิโกและเปรู และสามารถยึดครองแหล่งแร่เงินขนาดใหญ่ที่สุดของโลกที่อยู่ในแถบนั้นได้อีกด้วย ว่ากันว่ากองทัพเรือของสเปนในเวลานั้นที่แล่นเรือไปยังหมู่เกาะอินดีสตะวันตกไม่ได้ไปเพื่อรบ นอกจากจะไปเพื่อขนเอาทองคำและเงินของกษัตริย์และเอกชนของสเปนเท่านั้น ความร่ำรวยนี้มาจากการรุกรานที่น่าเจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ ในขณะที่โปรตุเกสกำลังกอบโกยผลประโยชน์จากการยึดครองในโลกตะวันออก ฝั่งทางตะวันตกที่โลกใหม่นั้น สเปนก็กำลังเข้าครอบครองขนทองคำและเงินอันเป็นทรัพย์สมบัติอย่างมหาศาลลงเรือกลับยุโรป ยังคงมีเรื่องของนักสำรวจชาวสเปนที่ควรกล่าวถึง นั่นคือเฮอร์นันโด เดอโซโต เขาคนนี้คือนักสำรวจชาวสเปนผู้ค้นพบแม่น้ำมิสซิสซิปปี เดอโซโตเป็นข้าหลวงของสเปนประจำคิวบาและฟลอริดา ที่สำคัญเขาเป็นน้องเขยของบันบัว และเหนือกว่านั้นเขาเคยร่วมอยู่ในคณะของปิซาโรในการพิชิตเปรูมาแล้ว เดอโซโตได้ทำการออกสำรวจอเมริกาเหนือ โดยมีเป้าหมายเพื่อค้นหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์และ7นครแห่งซิโบลา โดยเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช 1539 ครั้งนี้เดอโซโตพร้อมพวก 720 คน และม้ากว่า 200 ตัวออกเดินทางจากเมืองแทมปา ฟลอริดา มุ่งขึ้นเหนือเข้าสู่ดินแดนของแคโรไลนา หลังจากนั้นก็มุ่งไปทางตะวันตก โดยผ่านอลาบามาเข้าสู่มิสซิสซิปปี มาถึงแม่น้ำมิสซิสซิปปีในปีคริสตศักราช 1541 เขาและพวกก็ประกาศว่าดินแดนสองฝั่งแม่น้ำเป็นของสเปน ต่อมาคณะของพวกเขาถูกพวกอินเดียแดงโจมตีเสียคนไปกว่า 200 คน ตัวเขาเองบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช 1542 ศพของเขานำไปฝังที่ริมแม่น้ำ การเดินทางของคณะเดอโซโตในครั้งนี้แม้ไม่พบกับทองคำก็ตาม แต่พวกเขาก็สามารถเดินทางผ่านดินแดนใหม่ๆ ที่ประกอบด้วยฟลอริดา จอร์เจีย แคโรไลนา เทนเนสซี อลาบามา มิสซิสซิปปี ลุยเซียนา อาร์คันซอ โอคลาโฮมา และเท็กซัส คณะของพวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นคนขาวกลุ่มแรกที่พบแม่น้ำมิสซิสซิปปี และที่สำคัญก็คือ คณะของเขาทำให้สเปนได้รู้จักอเมริกาเหนือมากยิ่งขึ้น คณะสำรวจอีกกลุ่มหนึ่งของสเปน ออกค้นหาทองคำและน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน นำโดยฟรานซิสโก เดอโคโรนาโด โคโรนาโดเป็นข้าหลวงของสเปนประจำเม็กซิโกอีกผู้หนึ่งที่สนใจในเรื่องของทองคำของเจ็ดนครแห่งซิบูลา เขาและคณะมีถึง 1,000 คนและม้าอีก 300 ตัว ออกเดินทางจากเม็กซิโก มุ่งสู่นิวเม็กซิโก พวกเขาพบเจ็ดนครแห่งซิบูลา แท้จริงแล้วเป็นเพียงหมู่บ้านชาวอินเดียเท่านั้น แต่ไม่พบทองคำ ความผิดหวังทำให้เขานำคณะออกเดินทางไปไกลถึงแคนซัส และคณะของเขาได้ชื่อว่าเป็นคนขาวกลุ่มแรกที่มาถึงแกรนด์แคนยอนแห่งแม่น้ำโคโลราโด และพวกเขาได้พบกับที่ราบใหญ่ทางตอนใต้ ได้พบกับฝูงวัวป่ามากมาย แต่ไม่พบทองคำในอเมริกาเหนือ สุดท้ายเขาตัดสินใจเดินทางกลับ มาถึงเม็กซิโกในปีคริสตศักราช 1542 การเข้าครอบครองและออกสำรวจอย่างต่อเนื่องของชาวสเปน เป็นไปอย่างคึกคัก และนำความมั่งคั่งมาสู่สเปนอย่างต่อเนื่อง กระนั้นเพียงไม่นานนัก ยุคแห่งการปล้นก็กำลังจะหมดไป ในปีคริสตศักราช 1550 กษัตริย์สเปนจึงเริ่มหันกลับมาวางรากฐานการบริหาร และเริ่มตั้งสถาบันตามแบบตะวันตกในโลกใหม่ เพื่อวางพื้นฐานให้กับความต้องการที่จะแสวงหาผลประโยชน์ และเผยแพร่ศาสนาที่มั่นคงต่อไป สเปนได้เข้าไปจัดระบบอาณานิคมในทวีปอเมริกาในทุกด้าน กล่าวคือในด้านอาชีพหลักก็คือเกษตรกรรม การทำเหมืองแร่ ทางด้านศาสนา ให้หมอสอนศาสนาทำการเผยแพร่คริสตศาสนาโรมันคาทอลิก ให้แก่พวกชาวอินเดียน ทางด้านการศึกษามีการสร้างโรงเรียน และพระเป็นผู้ให้การศึกษา ขณะที่ทางด้านการปกครอง อาณานิคมในทวีปอเมริกา ถูกถือว่าเป็นดินแดนของกษัตริย์สเปน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ